ครับ วันนี้เฮามาจ้วยกั๋นอนุรักษ์ภาษาบาลีล้านนาของเฮากั๋นไว้นะครับ มาเถิงบทสวดปฏิจจสมุปบาทนะครับ มาต๋อนตี้ 19 แล้วนะครับ หันก่อ เฮาลองมากอยเลยนะครับ หันก่อ อันภาษาบาลีล้านนานั่นน่ะ เปิ้นจะมีตั๋วซ้อนนะครับ หันก่อ ตั๋วซ้อนนะครับ หันก่อ ตั๋วจะซ้อนจะ หันก่อ จะซ้อนจะเนี่ย เมื่อมีตั๋วซ้อนแล้ว ตั๋วตังหน้าตั๋วซ้อนเนี่ยจะต้องเป๋นพยัญชนะต้นนะครับ หันก่อ หันก่อ ตั๋ววะนี่เป๋นพยัญชนะต้นนะครับ ถ้าบ่มีไม้กุไม้กิ ก็เสมือนว่ามีไม้ซัดอยู่ตังบนนะครับ หันก่อ พอดีตั๋วนี้มีไม้กินะครับ ตั๋ววะนะครับ ตั๋ววะไม้กินะครับ สะกดด้วยตั๋วจะนะครับ อ่านว่าวิทนะครับ วิทนะครับ ตั๋วจะ ตั๋วตังลุ่มเนี่ย มันมีไม้ก๋าอยู่ หันก่อ อ่านว่าวิจจานะครับ วิจจานะครับ อันตั๋วต่อไปนะครับ ตั๋วตะซ้อนวะ หันก่อ อันนี้เป๋นก๋านซ้อนแบบพิเศษนะครับ เป๋นซ้อนกั๋นแบบออกเสียงควบกล้ำนะครับ อย่างเจ้นตั๋วปะละโฮงเนี่ย หันก่อ อ่านเป๋นพรึมนะ อ่านเป๋นตั๋วซ้อนนะครับ อ่านเป๋นตั๋วซ้อน ตั๋วตะเว อันนี้มัน ตวนะ ตว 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 ตะวา ตะวา ตะวะ ตะวะ ตะวา ตะวา ตะเว นะครับ หันก่อ มันมีตั๋วซ้อนแล้ว มันจะต้องอ่านเป๋นเสียงควบกล้ำนะครับ มันมีไม้เก๋อยู่นะ อ่านว่าตะเวเนี่ย ตะเว ตะเววะ อันวะตังหลังนี่มันก็ออกมาตวยนะครับ ตะเว อ่านว่าตะเว ตะเว ตะเวนะ อ่านตะเว ตะเวนะ อ่านโวยๆ นะครับ อ่านโวยๆ ตะเว ตะเว นะครับ อันตั๋ววะ อันตั๋วตังหลังนี่มันเป๋นตั๋วเศษๆ ตวยมานะครับ เพราะมันมีแค่นี้นะครับ มันตั๋วของมันน่ะ ตี้มันเขียนมา มันมีตั๋วตะซ้อนวะ มีไม้เก๋แค่นั้นน่ะ มันมีแค่นี้นะครับ ก็อ่านว่าตะเว ตะเว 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 นะครับ มาอ่านเป๋นโวยๆ นะครับ อ่านโวยๆ มันเป๋นกำควบกล้ำนะครับ ตะเวเนี่ย ตะเววะ ตะเววะ อันนี้ตั๋วสะ มันบ่ซ้อนนะครับ หันก่อ ไอ้ตั๋วนี้มันบ่ซ้อนนะ เฮาก็บ่ซ้อนไปนะครับ ก็อ่านไปเป๋นตั๋วเป๋นตั๋วของมันนะครับ หันก่อ เฮามาดูตั๋วซ้อนตั๋วอื่นๆ นะครับ หันก่อ อ๋อ เนี่ยมันเจอตั๋วซ้อนแล้วนะ อันนี้ความจริงมันเป๋นตั๋วงะซ้อนขะนะครับ กะขะ กะขะงะนะครับ มันซ้อนพอดีมันอ่านว่าสังนะครับ มันอ่านว่าสัง มันก็เลยใส่ไม้ก๋างมนอยู่ตังบนเนี่ย ถ้ามีตั๋วเดียวนะ อ่านว่าสังนะครับ พอดีมันเป๋นตั๋วซ้อน ไอ้ตั๋วขะนี่ มันก็เลยก๋ายเป๋นไม้ก๋างไหลนะครับ ในภาษาล้านนาเนี่ยมันพิเศษหน่อยกว่าภาษาไทยนะครับ มันเป๋นไม้ก๋างไหลนะครับ อ่านว่าสังนะครับ ตั๋วคะ ตั๋วลุ่มเนี่ย มีไม้ก๋าตวยมาก็สังขานะครับ สังขา ตั๋วละนี่มันตั๋วก็สังขาระนะครับ หันก่อ อันตั๋วอื่นมันบ่มีไม้ตั๋วซ้อนแล้วนะ หันก่อ เมื่อมีตั๋วซ้อนแล้วก็อ่านไปเป๋นตั๋วเป๋นตั๋วของมันเองนะครับ ตั๋วประกอบไม้นะครับ ไม้ในภาษาบาลีล้านนามันมีอยู่แปดตั๋วนะครับ อะ อา อิ อี อุ อู เอ โอ นะครับ แล้วก็แถมตั๋วอังมาตั๋วนะครับ ตั๋วอังนั้นมันก็คือไม้ซัด สะกดด้วยตั๋วงะนะครับ มันเจออะหยังมันก็อัง มันนัง มันจัง มันมัง อะหยังก็บ่ฮู้ สระอังนะครับ เป๋นไม้ตี้มีตั๋วสะกดนะครับ อันไม้ตี้มันมีตั๋วสะกดก็อย่างอี้นะ หันก่อ ตั๋วอะนะครับ มีไม้กะซ้อนรูปอยู่ในตั๋วแล้วก็อ่านว่าอะนะครับ อะนะครับ ตั๋วยะนี่มีไม้กะซ้อนรูปอยู่ในตั๋วก็อ่านว่าญะนะครับ ตั๋ววะเนี่ยมีไม้กะซ้อนรูปอยู่ในตั๋วนี่มันก็อ่านว่าวะนะครับ ตั๋วอะนี่มีไม้กะซ้อนรูปอยู่ในตั๋วก็อ่านว่าอะนะครับ ตั๋วสะมีไม้เก๋นะครับ อ่านว่าเสนะครับ ตั๋วสะโดดๆ นี่มีไม้กะซ้อนรูปก็อ่านว่าสะนะครับ อะเสสะนะครับ ตั๋ววะมีไม้กิ ก็อ่านว่าวินะครับ ตั๋วละมีไม้ก๋า อ่านว่าลานะครับ ตั๋วละในภาษาบาลีจะต้องออกเสียงรอเสมอนะครับ บ่มีฮอนะครับ ฮอนั้นมันเกิดมาทีหลังนะครับ ฮอนะ ตี้เปิ้นเอาตั๋วละเนี่ยไปเขียนเสียงฮอในภาษาจาวบ้านบาลี ภาษาจาวบ้านล้านนาเนี่ย อันนั้นมันมาทีหลังนะครับ กฎไอ้แบบนั้นมันมาทีหลังนะ อันแรกๆ มันคือตั๋วละนี่มันออกเสียงรอเสมอนะ วิลานะครับ ตั๋วกะมีไม้กะซ้อนรูปอยู่ก็อ่านว่ากะนะครับ ตั๋วนะมีไม้กิก็อ่านว่านินะครับ ตั๋วละมีไม้โก๋ก็อ่านว่าโลนะครับ ตั๋วทะมีไม้ก๋าก็อ่านว่าทานะครับ ตั๋วทะนี่มันเป๋นตั๋วนึ่งนะครับ ตี้ใจ๊ไม้ก๋าวงนะครับ ตั๋วกะ เนี่ย ตั๋วกะตั๋วนี้นะครับ ตั๋วบะนะครับ โทษที มันในบาลีเปิ้นมีตั๋วบะ ตั๋วปะป้อมนะครับ ตั๋วกะ ตั๋วปะป้อม ตั๋วตะ ตั๋วทะ ตั๋ววะนะครับ มันมีห้าตั๋วนะครับ ตี้มันใจ๊ไม้ก๋าวงนะครับ ในภาษาบาลีล้านนาเนี่ยนะ มีห้าตั๋วนะครับ ตั๋วละนี่มันเศษอยู่ตางนอกนี่แม่ ก็อ่านว่าละนะครับ ตั๋วนะมีไม้กิอ่านว่านินะครับ ตั๋วละมีไม้โก๋อ่านว่าโลนะครับ ตั๋วทะมีไม้โก๋ก็อ่านว่าโทนะครับ หันก่อ แม้จะเป๋นไม้โก๋อะ แต่มันก็คือไม้เก๋ไม้ก๋าบวกกั๋นนะครับ เป๋นไม้โก๋ หันก่อ เมื่อมาใส่กับตั๋วทะนี่มันก็ก๋ายเป๋นไม้ก๋าวงได้ หันก่อ หันก่อ โลโท หันก่อ โลโท ไม้โก๋ก็ยังเป๋นไม้ก๋าวงนะครับ เฮามาอ่านกั๋นรวดๆ ดูนะครับ หันก่อ อวิชชา ยะ ตเววะ อเสสะ วิราคะนิโรธา สังขาระนิโรโธ นะครับ ก็อ่านอย่างอี้นะครับ บาลีไทยเปิ้นก็เขียนได้อี้ แม้ตั๋วจะซ้อนจะ เปิ้นจะมีจุดพินทุไว้นะ ตั๋วตะซ้อนวะ หันก่อ เปิ้นมีจุดพินทุประดับไว้อี้นะครับ อันนี้เป๋นก๋านซ้อนแบบเสียงออกเสียงควบกล้ำนะครับ มันเป๋นซ้อนพิเศษของภาษาบาลีนะครับ หันก่อ ตั๋วงะซ้อนขะ หันก่อ งะซ้อนขะ เปิ้นก็มีจุดพินทุประดับไว้อี้นะครับ หันก่อ อันนี้ลักษณะบาลีไทยเปิ้นก็เขียนได้กั๋นอย่างอี้นะครับ หันก่อ แต่วันนี้เฮาจะอ่านเป๋นเสียงกำเมืองนะครับ เฮานึกเสียว่าอันกำเหล่านี้คือภาษาปริวรรตแบบตี้สองนะครับ คือก๋านเอายืมเอาอักษรไทยนะมาปรับเทียบเป๋นอักขระล้านนาตังบนปู๊นนะครับ มาแล้วประกอบกั๋นเข้ามากับแบบภาษาไทยนะครับ มาเฮายืมเอาจุดพินทุมาใส่เต้าอั้นน่ะมาแล้วนิดหน่อยนะครับ มาอ่านเป๋นเสียงกำเมืองนะ อ่านว่าอย่างอี้นะครับ หันก่อ อวิชชา ยะ ตเววะ อเสสะวิราคะนิโรธา สังขาระนิโรโธ นะครับ ถ้าอ่านบาลีเมืองบาลีไทยบ่เข้าใจ๋นะครับ กำอ่านเขียนหื้อเขียนไว้ในบรรทัดตี้ 3 นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ หันก่อ ถ้าอ่านต๋ามหลักภาษาไทยท่านจะได้สำเนียงจาวล้านนาเจียงใหม่ไตยวนไปเลยนะครับ ก็อ่านว่าอย่างอี้นะครับ อวิชชายะ ตเววะ อเสสะวิราคะนิโรธา สังขาระนิโรโธ นะครับ แปลว่าหยังล่ะครับ แปลว่าเพราะความจืดจ๋างและดับไปโดยบ่เหลือหลอ แห่งอวิชชานั้นแล จึงมีความดับไปแห่งสังขารนะครับ อันนี้เขียนเป๋นภาษาล้านนาจาวบ้านปัจจุบันได้ใดนะครับ ตังลุ่มนี่นะเป๋นภาษาล้านนาจาวบ้านนะครับ เปิ้นเขียนได้อย่างอี้นะครับ หันก่อ อันนี้รุ่นนี้มีไม้เหยาะไม้ซัดแล้วนะ ครบเครื่องแล้วครับ อ่านครบเครื่องแล้วนะครับ เพราะนะครับ ตั๋วปะละโฮงเนี่ย อ่านเสียงพอนะ อ่านเพราะนะครับ บ่ใจ้เพราะนะ เพราะนะมันไทยนะครับ อ่านว่าเพราะนะครับ เพราะความจืดจ๋างและดับไปโดยบ่เหลือหลอแห่งอวิชชานั้นแล จึงมีความดับแห่งสังขารนะครับ สังขารนี่หันก่อ อันภาษาบาลีเปิ้นสังขาระนะครับ ละนั่นอยู่ตังบนนะครับ อันเป๋นภาษาจาวบ้านแล้วเปิ้นเอาละมาสะกดอยู่ตังลุ่มเนี่ยเป๋นขานไปเลยนะครับ หันก่อ สังขารนะครับ มันก็มาจากกำบาลีเปิ้นสังขาระนั่นนะครับ สังขาระ สังขารา สังขา อะไรอย่างก็ว่าไปนะครับ เป๋นไอ้ละนี่มันออกเป๋นลาก็ได้ เป๋นลังก็ได้ อย่างนั้น มันวิภัตติเปิ้นนะครับ วิภัตติของเปิ้นเป๋นอย่างนั้นนะ สังขารนะครับ เป๋นภาษาจาวบ้านแล้ว เขียนว่าสังขาร มันก็เลยเอาภาษาบาลีมาตวยนะครับ ผสมผสานกั๋นไปนะครับ เขียนเป๋นภาษาจาวบ้านและสังขารนะครับ เพราะความจืดจ๋างและดับไปโดยบ่เหลือหลอแห่งอวิชชานั้นแล จึงมีความดับแห่งสังขารนะครับ เฮามาทบทวนภาษาบาลีเก๊าเหง้าของเฮากำนะครับ หันก่อ อ่านว่าอย่างนี้นะครับ อวิชชายะ ตเววะ อเสสวิราคะนิโรธา สังขาระนิโรโธ นะครับ ไปจ้วยกั๋นเฝิกเขียนเฝิกอ่านกั๋นนะครับ วันนี้ผมขอบรรยายเพียงแค่นี้นะครับ